จอมแม่นเผย OnePlus Nord 4 อาจเปิดตัวเร็วๆนี้ คาดรีแบรนด์มาจาก Ace 3V ที่จีน ปีนี้ OnePlus ได้เปิดตัวเรือธงอย่าง OnePlus 12 และ OnePlus 12R ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในฝั่ง global ขณะที่รุ่นกลางอย่าง Nord Series ที่เป็นรุ่นกลางที่มีข้อมูลเล็กๆมาแล้ว ด้วย codename และสเปคมีแนวโน้มว่าจะได้ไปนะครับ โดยทาง MacJumbo จอมแม่นได้โพสต์บน X ว่า Nord 4 จะเป็นรุ่นถัดไปที่เตรียมเปิดตัวในเร็วๆนี้ ซึ่งรุ่นนี้จะมาพร้อมกับ codename Audi แต่สเปคต่างๆ เขาไม่ได้เผยอะไรออกมานะครับในตอนนี้ แต่ยังมีบางรายงานบอกด้วยว่าทางแบรนด์อาจใช้ชื่อรุ่นเป็น Nord 5 เพื่อข้ามเลข 4 ที่ไม่ถูกชะตาของฝั่งจีนนะครับ แม้ว่าจอมแม่นรายนี้จะไม่ได้เผยสเปคอะไรออกมาเลย แต่ OnePlus Ace 3V เตรียมที่จะเปิดตัวในจีนเร็วๆนี้ ที่คาดว่าจะรีแบรนด์มาเป็น Nord 4 นั่นเองครับ ซึ่งคล้ายกับในปีที่แล้วที่ Ace 2V ที่ถูกรีแบรนด์มาจาก Nord 3 เช่นกันครับ ส่วนสเปคหลักของ Ace 3V คาดว่าจะใช้ชิป Snapdragon 7 Plus Gen 3 รุ่นแรกในโลกที่เคยมีข่าวลือออกมาก่อนหน้านี้แล้วครับ พร้อมด้วยแรม 16 กิก มีหน้าจอแสดงผลแบบ OLED ความละเอียด 1.5K มีค่า refresh rate 120 Hz ให้แบตเตอรี่ที่ 5,500 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 100 วัตต์ รันบนระบบการ Android 14 ครอบทับด้วย ColorOS 14 ครับ